อยากจะใส่ปุ๋ยแต่ไม่รู้ว่าจะใส่ปุ๋ยสูตรไหนปริมาณเท่าไหร่ ในการที่จะใส่ปุ๋ยนะครับ สิ่งแรกเลยที่ต้องทำก็คือต้องรู้ปริมาณธาตุอาหารที่มีอยู่ แล้วก็รู้ปริมาณธาตุอาหารของพืช ที่ต้องการในขณะนั้น เพราะฉะนั้นการที่จะรู้ว่า ในดินมีปริมาณธาตุอาหารเท่าไหร่ แล้วก็พืชมีปริมาณเท่าไหร่ สิ่งที่จะแนะนำได้ก็คือ 1 เลย ต้องตรวจวิเคราะห์ดิน การตรวจวิเคราะห์ดินเนี่ยจะทำให้ทราบปริมาณธาตุอาหารที่อยู่ในดินนะครับ ว่าขณะนี้ในดินมีปริมาณธาตุอาหารเท่าไหร่ แล้วเราต้องเติมไปอีกเท่าไหร่ แต่ถ้าเกิดใครที่มีกำลังทรัพย์สักนิดนึง แล้วก็เป็นพืชที่มูลค่าสูงสักนิดนึงนะครับ ก็สามารถที่จะตรวจวิเคราะห์ใบ การตรวจวิเคราะห์ใบก็จะเก็บใบพืชเนี่ยไปตรวจวิเคราะห์ว่าใบพืชมีธาตุอาหารอยู่เท่าไหร่ แล้วก็สามารถนำไปช่วยควบคู่กับค่าตรวจวิเคราะห์ดินได้ อันนี้จะเป็นการดีที่สุด แล้วจะตรวจวิเคราะห์ดินได้อย่างไร หรือว่าตรวจวิเคราะห์ใบได้ที่ไหนนะครับสำหรับการตรวจวิเคราะห์ใบเนี่ย ตรวจได้ที่แลบเท่านั้น ต้องเป็นแลบที่รับตรวจวิเคราะห์ใบของพืชนะครับ ไม่ว่าจะเป็นใบทุเรียน ใบปาล์มน้ำมันนะครับ ก็จะเป็นแลบทางของมหาลัยแลบเอกชน หรือว่าแลบของทางหน่วยงานราชการ แต่ส่วนใหญ่มักจะมีค่าใช้จ่ายที่ค่อนข้างสูง แล้วก็ในการตรวจวิเคราะห์ดิน ในการตรวจวิเคราะห์ดินนะครับ ก็สามารถตรวจที่ห้องปฏิบัติการก็ได้ หรือว่าจะใช้ชุดอุปกรณ์เครื่องมือภาคสนามก็ได้นะครับ แต่จะต้องใช้อุปกรณ์หรือชุดตรวจที่เป็นการตรวจของดินของประเทศไทยนะครับ อย่างเช่นของ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ของกรมวิชาการเกษตร หรือว่าของกรมพัฒนาที่ดินนะครับ ซึ่ง ถ้าค่าที่ได้วิเคราะห์เนี่ยจะเหมาะกับดินของประเทศไทย แต่ว่าถ้าเกิดเป็นชุดตรวจวิเคราะห์จากต่างประเทศเนี่ยค่าดินอาจจะไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นในการตรวจวิเคราะห์ดินให้ใช้ชุดตรวจหรือว่าส่งห้องปฏิบัติการ จากมหาลัยหรือหน่วยงานของรัฐนะครับ หรือว่าแลบเอกชนก็ตรวจได้เช่นกัน แต่ที่สำคัญคือถ้าเกิดไปซื้อ ชุดตรวจมาตรวจเอง ขอให้มาจากแหล่งที่เชื่อถือได้ และเป็นงานวิจัยที่เกิดขึ้นในประเทศไทยนะครับ จะได้ผลตรวจวิเคราะห์ดินที่ถูกต้องแม่นยำนะครับ